สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้ง ในวันนี้เราพูดถึงข่าวคราวที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องน่าเศร้าเนาะสำหรับหนังก็อดซิลล่านะครับ ก็ จริงๆข่าวเนี่ยมันมีมาสักพักนะครับกับการจากไปคนเขียนบท Terror of Mechagodzilla นั่นเองนะครับ Terror of Mechagodzilla เนี่ยก็เป็นหนังก็อดซิลล่าเรื่องสุดท้ายของยุคโชวะ ที่ตอนฉายข้างเสียงแตกแต่ที่แน่คือหนังมันเจ๊งมากเป็นน่าจะเป็นหนังก็อดซิลล่าที่ ได้ยอดขายตั๋วต่ำที่สุดเลยนะครับ แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยคนเริ่มมองมากขึ้นว่าเอ้ยตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมีความจริงจังและทำออกมาดีมากๆนะครับกลายเป็นหนังก็อดซิลล่าดีที่สุดเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งในข่าวคราวเนี่ยมาจาก godzillamovie.com คุณยูกิโกะ ทาคายามะนะครับผู้เขียนบท Terror of Mechagodzilla ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับเรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงปีหรือปีก่อนเนี่ย ก็มีบุคลากรสำคัญที่เกี่ยวข้องก็อดซิลล่าเนาะนั่นรวมถึงอากิระ ทาคาดะนะครับพระเอกของก็อดซิลล่าภาคแรกเขาก็เสียชีวิตไปนะครับ ซึ่งก็เข้าใจได้นะเวลาผ่านไปเกิดแก่เจ็บตายนะครับและคราวนี้ก็เป็นคราวของคุณยูกิโกะนะครับในเนื้อข่าวบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะสำหรับครอบครัวของทาคายามะนะครับเมื่อเราได้ทราบข่าวถึงการจากไปของคุณยูกิโกะ ทาคายามะ The Mastermind Behind Brilliant Terror Mechagodzilla เป็นผู้เขียนบทหลักของ Terror Mechagodzilla เสียชีวิตด้วยวัย 83 ปี ในบ้านของเธอในโตเกียว โดยเธอจากไปในวันที่ 2 มิถุนายน 2023 ด้วยสาเหตุธรรมชาติก็แก่ตายนะครับโดยงานศพจะจัดขึ้นในวันที่ 12 มิถุนายนที่จะถึงนี้ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ตัวยูกิโกะนั้นเนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือที่ผ่านมาหนังก็อดซิลล่าญี่ปุ่น มีแต่คนเขียนบทที่เป็นผู้ชายเท่านั้นเลยนะครับ ยูกิโกะเป็นคนแรกที่ได้โซโล่เขียนบทเดี่ยวนะครับจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้ายูกิโกะเนี่ยก็มีคนนี้นะครับ ในนี้เขาบอกว่าอ่ะเธอเป็นคนเขียนบทให้กับหนังก็อดซิลล่าคนที่2แล้วก็คนสุดท้ายเลยเหรอผมก็จำไม่ได้กันว่าหนังก็อดซิลล่าญี่ปุ่นต่อมาเนี่ยมีคนเขียนบทผู้หญิงเพิ่มหรือเปล่านะครับแต่ final แสดงว่านี่อาจจะเป็นคนสุดท้ายคนล่าสุด ซึ่งก็แต่ว่ารอในอนาคตว่าอาจจะมีพี่คนไหนเนี่ยมาเขียนบทก็อดซิลล่าต่อนะครับโดยคนแรกนี่คือคุณคาซึเอะชิบะแต่เธอเป็นคนเขียนบทร่วม ในหนัง 1917 Son of Godzilla ที่เขียนบทร่วมกับคุณชินจิเซกิสวะซึ่งคนนี้ก็เป็นขาประจำคนเขียนบทให้กับหนังก็อดซิลล่าโชวะมาตลอดหลายภาคนะครับ ซึ่งการที่ได้ตัวยูกิโกะมาเขียนบทเนี่ยก็ทำให้เธอเนี่ยสร้างตัวละครหญิงที่โดดเด่นที่สุดหนังก็อดซิลล่าอย่างตัวละครคาสึระมาฟูเนะนะครับสาวไซบอร์กที่ โดนเอเลี่ยนเนี่ยจับมาดัดแปลงให้เธอเนี่ยสามารถควบคุมตัวเมกะก็อดซิลล่าได้และกลายเป็นตัวแปรสำคัญของเรื่องราวซึ่งถึงแม้เธอจะเป็นคนเขียนบทเดี่ยวเนี่ยแต่การตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวผู้กำกับอิชิโร่ฮอนดะนะครับเธอจะได้บอกเงื่อนไขว่าตราบใดที่โคเรื่องเกี่ยวกับตัวละครก็อดซิลล่าเนี่ยยังอยู่ในหนังเนี่ยเธอไม่แคร์ว่าเรื่องราวของหนังเนี่ยจะเปลี่ยนในรูปแบบไหนนะครับขอแค่มีคนเรื่องเกี่ยวกับตัวละครก็อดซิลล่าออกมาก็พอ เมื่อไม่นานมานี้ผมก็ได้ดูช่อง YouTube ที่ทำประวัติเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการทำหนังก็อดซิลล่าโคตรละเอียดมากๆนะครับ ซึ่งล่าสุดก็ได้ดูคลิปที่เขาทำ trailer เมกะก็อดซิลล่าไป เขาก็เล่าพูดถึงเกี่ยวกับตัวนักเขียนบทด้วยนะครับคนเขียนบทด้วย เขาก็เล่ามาละเอียดดีนะครับ โดยนี้เขาบอกว่าตัวตะคายามะเนี่ยนอกจากเขียนบทเนี่ย เธอก็ได้กำกับหนังเรื่องแรกในปี1996 ในชื่อเรื่องอะไรเนี่ย After the Wind Was Gone นะครับ ซึ่งผมใช้ใน IMDb และนี่คือ IMDb ของเธอนะครับ เธอเขียนบททั้งหมด 12 เรื่องก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เรื่องแรก Terror Mechagodzilla คือเรื่องแรกของเธอเลยนะครับ และเหมือนจะมีส่วนเกี่ยวข้องใน story ของ Godzilla vs Mothra แต่นี่เขาบอกว่า King Ghidorah no Gyokutsu หรือKing Ghidorah แบบคล้ายๆ King Ghidorah และตะเกนอะไรแบบนั้นนะครับ ถ้าผมจำได้ก่อนจะมี Godzilla ปะทะ Mothra มี plan ว่าจะให้ King Ghidorah กลับมาเป็นแบบหนังภาคต่อเนาะแต่ก็ถูกเปลี่ยนเป็น Godzilla ปะทะ Mothra แทน ดูเหมือนเธอจะมีเครดิตในฐานะ story อยู่นะครับ เธอกับหนังสองเรื่องเนี่ยคาเซโนะคาตามิ แล้วก็อะไรเนี่ยมุสุเมะโดโจจิ มีแค่ไอ้เรื่องนี้ที่มีรูปภาพนะครับต้องใส่เรื่องแรกผลงานเธออาจจะไม่ปังเท่าไหร่มั้ง มีคนโหวตแค่10 คน 6.4 เรื่องนี้ก็ไม่น่าจะมีใครพูดถึงเท่าไหร่นะครับ แต่เธอก็ได้รางวัล Washington DC Independent Film Festival ก็เป็นหนังอินดี้ของทาง Washington DC เนาะ ซึ่งน่าสนใจก็คือในปี 2016 เนี่ย ตัวตะคายามะได้กลับมาเขียนเรื่องราวสานต่อของตัวคาซึระกับไทโนซัสนะครับ เป็น comic ถ้าจำได้เหมือนจะเป็น one shot นะครับ เกี่ยวกับตัวคาซึระที่เหมือนจะไม่ตาย ผมยังไม่ได้อ่านยังไม่เคยอ่านนะครับ กับตัวไทโนซัสในชื่อเรื่องอะไรเนี่ย 2075 Mr. Titano Counter Strike นะครับ 100 ปีเหตุการณ์ถึง100 ปีหลังจากเหตุการณ์ Terror Mechagodzilla สองตัวละครที่เจอเรื่องเลวร้ายมาได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เพราะจริงไทโนซัสเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดที่เหมือนไม่รู้อีโหน่อีเหน่มันก็อยู่ของมันดีเนาะแล้วก็โดนควบคุมไง ให้มาทำนู่นทำนี่สุดท้ายก็โดนก็อดซิลล่าเป่าตกทะเลไปนะครับทั้งสองคนก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งอ้อเราสามารถอ่านได้ด้วยแฮะ คุณสามารถอ่าน story ที่เขาแปลไว้ในโตโฮคิงดอมเปิดดูดิ ลายเส้นนี่แบบ ใครวาดอะเพราะรู้แล้วเธอไปเขาเขียนบทไง เธอไม่น่าใช่คนวาดนะครับ ลายเส้นดู คลาสสิกอะ <laughs> รู้สึกมีความดูเป็นแบบการ์ตูนย้อนยุคพอสมควรไงทั้งที่ตัวมังงะมันมาปี 2016 นะ นี่คือคาสึระใช่ไหมทำไมดูสวยแบบแปลกๆ อันนี้เป็นเหมือนอะไรเป็นทรีทเมนต์นิยายเหรอ น่าจะเป็นเรื่องสั้นนิยายเนาะ โอ้โหไทโนซอรัสกลายเป็นเมกะไทโนซอรัสเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ นี่ผมยังไม่ได้อ่านนะ เอาไว้ถ้าเกิดผมอ่านแล้วเกิดสนใจผมก็อาจจะมาพูดถึงนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายบทความไว้ว่า เธอจบยุคโชวะของก็อดซิลล่า ด้วยตัวละครที่น่าจดจำที่สุดในหนังก็อดซิลล่าเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวทาคายามะจะเป็นที่จดจำตลอดไป ก็เลยว่ามันก็ถึงเวลาเนาะเกิดแก่เจ็บตายนะครับ จริงๆผมก็ ประหลาดใจกันนะที่ไม่ค่อยมีคนเขียนบทผู้หญิงในวงการหนังก็อดซิลล่าแต่ส่วนหนึ่งก็คือไม่น่าเกี่ยวกับแบบการจำกัดเรื่องทางเพศหรอกแต่เนื้อไหมแบบ ก็อดซิลล่า ฐานคนดู ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นผู้ชายเนาะดังนั้นแม้แต่ในวงการเบื้องหลังเนี่ยผมคิดว่า ส่วนใหญ่เองก็น่าจะเป็นผู้ชายแหละที่จะแบบจะมีส่วนเกี่ยวข้องในหนังก็อดซิลล่าที่แบบคนแบบผู้ชายความ romance กับผู้ชายสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์อะไรแบบนั้นเนาะ อันนั้นก็พอน่าจะเข้าใจได้ว่าผู้หญิงที่เป็นคนเขียนบทเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจจะมาแบบเขียนบทก็อดซิลล่าอะไรแบบนั้นนะครับแต่นึกออกไหม นักเขียนบทคนเขียนบทผู้หญิงเนี่ยก็มีมุมการสร้างตัวละครแตกต่างจากผู้ชายในบางส่วนนะครับผมก็อยากเห็นในอนาคตหนังก็อดซิลล่าไม่ว่าจะเป็นของฮอลลีวูดหรือว่าของญี่ปุ่นเนี่ย ก็อยากจะมีเหมือนคนเขียนบทผู้หญิงเนี่ยลองไปเติมเต็มเรื่องราวนะครับโดยเฉพาะ part คนนี่แหละที่ มันเป็นปัญหากับหนังก็อดซิลล่ามาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะยุคใหม่เนี่ยอย่างของมาสเบอร์นี่หนักเลยนะครับ ก็ประมาณเนาะเดี๋ยวไว้ผมอ่านเรื่องราวของตัวทาคายามะในเรื่องสั้นก่อนถ้าสนใจก็จะกลับมาพูดถึงกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ